ของแท้แม่นบ่
ของแท้ครับมือกล้อง เป็นอะไรลูกคนที่ลง
เอาเด็กๆนั่งหน้าโอ้ย
ใส่หมวกครับ
โอเคโอเคเด็กๆนั่งข้างหน้าโอเคครับ
เอาละถือโอกาสเลยล่ะ ถือโอกาสเลยเด็กนั่งหน้า
ใจเข่าแล้วนะว่าเด็ก
ยืนด้วย ยืนด้วยยืนด้วย
เดินบน
โอ้ยยืนแม่ข้างหลังบังข้างหลังเขา
ไหนไม่บังโอเค
โอเคครับโอเคขอบคุณครับ
เดี๋ยวซื้อค่ะ
บ่
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ทำไมเขาถ่ายรูปเร็วกว่าเราถ่าย แล้วกว่าจะเปิดชัตเตอร์ได้
มา
พร้อมแล้วครับ
ถามหาเมียเลย
ทีมไบมาเชล เริ่มงานสวยงามครับ
โอเค นางแบบ
ถ่ายนางแบบก่อน
แต่นั่งแบบแต่นั่งแบบ
เอา
ปล่อยตัวใช่ไหมครับ
มันได้แบ่งกันเลยได้นี่
เอาแบ่งเลยแบ่งเลย 10 นาที
อ่ะ
10 โลครับ10 โลเลย
10 โลอ่ะ10 โลกี่คน
มี10 กับ 5เหรอคะ
หลังกับหน้าใช่ไหมครับ
หลังกับหน้า10 โลหลังกับหน้า
ถ้าหลังนี่สุดท้ายเลยนะคะ
หลังกับหน้า 10 โลหน้ากี่คนเดี๋ยว10 โลหน้า
5คน 10 โลหลัง5คน หลัง5ที่เหลือไป5 โล
อย่างงี้ผมไปอยู่10 โลหลัง
เอาแบ่ง
เอามาพอเอทาน
ฮะ
มีบ่ได้เกิด
เบ้
พอเอลูกคุยไม่มีเกิดเลย
ย มาเกิดเลยตัวนี้
เอาอย่างนี้ก็ได้
รูปคู่ เอามาลูกคู่
เอา10 โลหลังละกันเขา10 โลหน้าเขาไปกัน
เห็นว่านั้นโดนพ่อกันน่ะ
เอามี10 โลหลังด้วยเหรอ
จ้า10 โลหลัง5 10 โลหน้า 5
โอ้กล่องเรา
โลตามไปเรื่อย
ไหนล่ะใคร
ถูกใจ
หน้าได้ครบหรือยัง
10 หน้ากี่คนอ่ะ10 หน้ากี่คนอ่ะชกมือ 10หน้า
ๆเอาครบแล้วน่ะ
10 หน้า5คนข้างหลังอีก
5 คนนะ3ละ10 หน้าเปล่า
10
เอา10 หน้าครบแล้วอย่างนี้ไปนั่น
มา
ไป
10 หน้า10
อยู่ข้างหน้าบ่
10 หน้า 1 2
หน้า
หน้า
แยก
แยกมาเลย10 หน้า
แยกไป
กิโลนึงกิโลนึง
นำหน้าพี่ต่อไงคนหนึ่ง นำหน้าสองบ่
ไปอ่ะต้น
ปีท้ายบ่
ใช่ใช่ครับ
อย่ามารถเขาสิแล่นต่ำ
หน้าไปหน้า
ลบ
อีกสอง
ไหนใครอีก
อ่ะต้นไป
ต้นนี้
ต้นนิด
นำหน้าบ่
10 หลัง10 หลัง
10 หลัง
มาผู้เดือนจะสิไปหยัง
จะเอา10 หลัง
10 หลังอะไรปะ
ก็10 พอ
ไปเอามา10หลัง
ครับ
หลังพอยัง
ตาม
เอาเลยใช่ไหมคราวนี้10 หน้าไอ้10 หลังยังไม่ อันนั้น10 หน้า10 หน้าไปแล้วอันนี้10 หลัง
หลัง
10 หลัง10 หลังนะ2
10หลังนี่คือตามท้ายใช่ไหม
ตามท้าย10ได้บนมาแล้ว10
บ่หลงแท้กันไปหลังนี่
2 พัน
คู่ค่ะคนคู่มาหลัง
ผมก็เดินเข้าไป5ไง
อืม
ครบแล้ว
ครบยังครบยัง
มีลาพ่อละเกินคนหนึ่ง
มาค่ะมันคู่พอดีค่ะ
บ่เกิดบอกเอาไปน้ำกันนั่นล่ะ เกิดอาจารย์แม่
หลัง10 หลัง
เกินคอยผู้เดียว ค่อยจะไปอยู่ตรงไหน
ที่เหลือ
เดียว เอาค่อยไปอยู่ตรงไหน
เอาอีกไหม
ห้าเดี๋ยวผมปิดท้าย ห้าหลังอย่างนี้ห้าหลัง
อืม เรียกเลย
เดี๋ยวกลับมาช่วยอีกค่ะเดี๋ยวกลับมาช่วยอีก
หัวห้าเขาเสร็จก่อนไหม
ห้าเสร็จก่อนแล้วก็กลับมาช่วยอีก เราก็ขี่วนกลับมา
เสือใหญ่มาแล้วเสือใหญ่มาแล้ว
เออใช่เนาะ
ขี่วนกลับมาอีกรอบก็ได้ค่ะ
เสือแล้วอยู่ใส่บัดนี่
มันเป็นหยังเรามีไฟอยู่
บ่แม่นเสือเข้ามาอยู่
อ๋อเอามาอยู่โอ้มีแกยังไม่ได้ใส่
เสืออยู่น้ำเอไอ้ตาย
อ่า
มันอยากแลนเด้
โอ้ฟิต ขาวิ่งเนาะ
ไม่พอไม่พอ แค่นี้ไม่พอ
เออใช่เหลือเวลาอยู่
นี่
เอาเสื้อก่อนพี่ตายโอ้อยู่ทางนี้ครับ ยัง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ทันไหม
นิดเบิกได้มีนิดเป็นคนทำ
สิบหลังนี่คือ
นี่ละอุโมงค์ต้นไหม
ปั่นตามก้นสิบหลังใช่ไหม
ปั่นตะคนสิบหลัง แต่ว่าห้าอาจจะแซงก็ได้
โอ้
ใช่ไหม
เดี๋ยวกำลังโฟกัสอยู่ โฟกัสในปกติอยู่
นาที แรกจะออก
เพราะว่าส่วนมาก ก็กลับมาอีก
ฮะ
ใครสิก็กลับมาอีก
อ่า